เอา ขึ้นมา ไปเลย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย ถ่ายภาพกีฬามันๆครับ ลายนี้ไหม เดี๋ยวเทคตรงมาเลย เฮ้ยกำคัดยัง กำคัดยัง ไอ้เจม ปล่อยขาเจมเอ้ย เอาตูดทิ้งน้ำหนักไปที่ไปที่รถ อย่ายืน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันลนมันลน
พักก่อนพักก่อน
ไม่มีรอบเลยอะ ไอ้เจมนั่งหน้าเยอะหน่อย เออ ต้นไม้ไม่ได้ล้มมันแม่งลงไปจ้างชาวบ้านมาฟันไว้หรือเปล่าวะ จริงๆอะยกล้อพาดก่อน ไอ้ขาก็ขัดใจกูจังเลย ไม่ถ้าขาไม่ขัดใจกูไปแล้วเนี่ย
ยันรถได้อยู่ครับ